รีวิวปี 2022 ตัวเองหน่อย
รีวิวปี 2022 นะครับ ก็ มีแต่ความน่ารัก มีแต่ความสุข มีแต่ความ โอบกอดไปจากทุกคนเลยนะครับผมก็จริงๆก็ เป็นปีที่ดีมากเลยนะครับผมก็จริงๆก็แบบโหอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่แบบรักกันมาตลอด ไม่ว่าจะแบบในโซเชียลหรือว่าแบบมาหาตามงานอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ดังสัมผัสได้จริงๆครับว่าเนี่ยทุกคนแบบ มอบความรักให้จริงๆครับผมเราดังก็อยากจะแบบเก็บทุกคนไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม
ของผมใช่ไหมครับ ครับผมจริงๆปีนี้เป็นปีที่ ดีมากดีมากๆสำหรับผมถือว่าเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมเลยเพราะว่าปีที่แล้วค่อนข้างหนักหน่วงมากๆถือว่าเป็นแบบปีที่แล้วคือเป็นกาวที่ตกลงมากๆด้วยความที่แบบเจอหลายอย่างมากในชีวิตครับผมก็ขอบคุณปีนี้ขอบคุณทุกคนที่ ให้โอกาสขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแล้วก็ได้มาทำในสิ่งที่ผมอยากทำในวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากที่มีคนรักมากมายขนาดนี้แล้วก็ดีใจมากที่มีคนสนับสนุนพวกเรา มาจนถึงปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับผม
ความประทับใจของกันและกันในปีที่ผ่านมา
ความประทับใจกันและกันใช่ไหม ก็ พูดยังไงดีอะ คือเวลาเอาจริงๆไหมเวลาพวกเราพอคนแบบพอคนสองคนมันสนิทกันแล้วแบบเวลาพูดถึงกันอะมันไม่รู้ว่าจะพูดอะไร มันไม่ได้เขิน มัน
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าทุกสุดท้ายก็เจอกันบ่อยบ่อยมากแล้วก็แบบเจอแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเออเพื่อนยังไงวะ อ่ะอย่างเงี้ย
เอ้ย
มันต้องมีแหละมันต้องมีแบบความประทับใจสักนิดนึงที่แบบเราคาดไม่ถึงแล้วเขาทำให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ่า
อ๋อ
เหตุการณ์
ความประทับใจ
ความประทับใจ
พี่ดังมีก่อนนะ
ดัง
มาก่อนก็ได้ ครับผมก็ คือเขาก็เป็นรุ่นพี่ครับผมใช่รุ่นพี่ในวงการบันเทิงครับก็จริงๆก็เขาก็ สอนหลายอย่างครับสอนหลายอย่างก็อยากจะขอบคุณครับก็เหมือนเป็นคุณครูเลยครับผมก็คือแบบผมก็ยังใหม่มากๆก็ยังแบบอาจจะแบบยังไม่รู้แบบว่าอะไรควรทำหรือระบบอะไรอย่างนี้เขาก็คอยสอนให้ตลอดครับผมก็อยากจะขอบคุณตรงนี้ครับ
ครับผมจริงๆแล้วถึงแม้เขาจะบอกว่าผมเป็นคุณครูใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วพวกผมสองคนก็ยังเป็นเด็กที่น้ำยังไม่เต็มแก้วอยู่ดีครับผมก็ยังเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณที่แบบตักเตือนกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกันตลอดนะครับผมขอบคุณครับ
ถ้าให้ซื้อของขวัญวันปีใหม่ให้กันและกันอยากให้ซื้ออะไรให้กันคะ
ปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่สำหรับผมนะของขวัญของผมอะอยู่ด้วยกันก็พอละ
อันนี้ เออ
จริงๆนะ อยู่ด้วยกันก็พอละส่วนของขวัญที่เป็นชิ้นไม่นานอะค่อยวันเกิดก็ได้
อ่า
ครับ ได้
ขอร้องมาอันนี้คืออะไร
ของขวัญใช่ไหมครับ ของขวัญก็จริง ๆ ก็ตามที่จุงพูดนะครับผมก็อยู่ด้วยกันก็ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากได้อะไรอะทักมานะจ๊ะ ทักเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวผมทักแล้วลง Twitter เลยนะอ้าวคุณอ่ะพูดอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวผมทักเลย ได้
เลิกน่ากลัว
อุ้ย เฮ้ย เลิกน่ากลัว แรงมากนะ
เลิกน่ากลัว
พูดดิเลิกน่ารักได้ปะล่ะ
เออต้องเลิกน่ากลัวก่อน
เออ ฮะ
สุดท้ายแล้วเนาะอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆนิดนึง
โอเคครับ ครับผมก็ได้ยินปะ
เรียน
โอเคโอเค ครับผมก็ Happy New Year นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดจะทำอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะครับ รักนะครับ
ครับผมขอให้โชคดีโชคดีนะครับ หวังอะไรขอให้สมหวังมีเงินมีทองใช้มีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูนะครับผมขอให้ปีใหม่ปีนี้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ Hi guys, Happy New Year guys.
Yes, sir. Happy New Year, everyone. I hope you are doing great. I hope this year has been a good year to you, and I hope next year will bring you joy and blessings and everything that you want. Make sure you get it. I love you.
Yeah. See you guys next year.
Yes, sir.
你好，大家好，新年快乐！
你好，大家好，新年快乐。
祝大家新的一年财运亨通哦，谢谢大家，拜拜。
姐姐，拜拜。